ไทยกัมพูชาที่ก็ยังไม่รู้ว่าเขมรมันจะยั่วยุอีกเมื่อไหร่หรือมันจะจู่โจมไหมหรือจะยั่วยุให้เรา เลิกอดทนอดกลั้นไหวอะ แต่เราก็จะอดทนอดกลั้นเพราะเราจะไม่เริ่มก่อนนะคะคุณผู้ชมถ้าฟังจากท่าทีของทางกองทัพแล้วแต่ทีนี้ค่ะเรื่องนี้นะคะคุณหมอดิวค่ะบอกว่าการที่คนไทยอย่างเราเราติดตามข่าวอยู่แบบนี้แล้วถ้าเราอยู่อย่างหวาดระแวงแบบทุกเมื่อเชื่อวันอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ชีวิตเนี่ยไม่ไม่ใช่การมีชีวิตคุณหมอดิวพูดน่าสนใจนะคะคุณผู้ชมหมอดิวนั้นมีการโพสต์เอาไว้ใน TikTok ของคุณหมอซึ่งคุณหมอเนี่ยอยู่ที่กันทรลักษณ์จำได้ใช่ไหมคุณหมอเคยเคยไลฟ์สดช่วงสถานการณ์พูดไปก็ร้องไห้ไปเพราะตัวเองเนี่ยก็ได้ยินเสียง
จำได้ ครับ
บี เอ็ม สองหนึ่ง จากฝั่งของเขมรเนี่ยมันลง
ใช่
และคลิปนี้คุณหมอโพสต์เอาไว้คุณผู้ชมน่าสนใจมากคุณหมอดิวหรือชื่อจริงคือนายแพทย์ชยุทธเป็นแพทย์เฉพาะทางกระดูกและข้อของโรงพยาบาลกันทรลักษณ์อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มีการอัดคลิปลงในช่อง TikTok ของดร.ปราวาน ระบายความรู้สึกแทนชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์และประชาชนตามแนวชายแดนหมอดิวพูดแบบนี้บอกว่าทุกวันนี้ ชาวชายแดนเขาต่างสูญเสียการใช้ชีวิตที่เป็นปกติสุขเพราะเขาอยู่กันอย่างหวาดระแวงซึ่งเป็นการปล่อยให้มีชีวิตแต่ไม่ใช่การมีชีวิตซึ่งทุกคนพร้อมสนับสนุนทหารเต็มที่และพร้อมทำตามคำสั่ง พูดแบบนี้คุณผู้ชมบอกเออมันคือความที่ทุกคนเหมือนเสียสุขภาพจิตอะคุณผู้ชมถ้าฟังแบบนี้นะคะลองไปฟังบางช่วงบางตอนของคุณหมอดิวค่ะ
จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด พี เอช แอล ศูนย์สาม จ่อคอเราอยู่ทุกวัน โดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะบ้ายิงมา แล้วก็ไม่รู้ว่าภัยคุกคามนี้จะหมดไปเมื่อไหร่ สิ่งที่พวกเราเป็นอยู่ทุกวันนี้คือการถูกปล่อยให้มีชีวิตอยู่ครับ มันไม่ได้เรียกว่าการมีชีวิตนะครับ การอยู่อย่างหวาดระแวงหวาดกลัวถูกคุกคาม โดยที่ไม่รู้ว่าเส้นตายตอนนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ เราสูญเสียวิถีชีวิต เราสูญเสียเวลา เราสูญเสียโอกาส เราสูญเสียการทำมาหากิน เราสูญเสียความมั่นคงความปลอดภัย เราสูญเสียแม้กระทั่งอธิปไตยในความรู้สึก เพราะแม้กระทั่งเรานั่งอยู่ในบ้าน เรายังไม่รู้เลยว่าบ้านเราจะถูกถล่มตอนไหน สิ่งที่เป็นอยู่ไม่เรียกว่าความสงบสุข ไม่เรียกว่าสันติภาพแน่นอนครับ จุดยืนของประชาชนชายแดนคือให้การสนับสนุนทหารอย่างเต็มรูปแบบ ท่านให้เราอพยพเราก็อพยพ ท่านให้เราอยู่เราจะอยู่ ท่านให้เราอดทนนานแค่ไหนเราจะอดทน เพียงแต่การอพยพชั่วคราวกับการอพยพระยะยาวต่างกันครับ
ถ้าจำได้คลิปวันแรกที่ระเบิดมันไปลงในพื้นที่อ่ะคุณหมอบอกเอ้ยมันไม่ใช่แล้วแหละพื้นที่ที่คนจะต้องปลอดภัยที่สุดมีคนเจ็บคนป่วยอยู่เยอะมากแต่คุณเลือกที่จะทำแบบนี้แล้วพอจนถึงวันนี้ชีวิตที่มันไม่ใช่ชีวิตอ่ะคุณผู้ชมเห็นหรือยังว่ามันเป็นแบบนี้ถูกไหมล่ะอืม
เออ แล้วคุณหมอบอกว่าทุกคนเนี่ยมันมันอยู่ในความรู้สึกที่แบบว่าการใช้ชีวิตที่มันไม่ปกติ
ครับ
แล้วรู้ไหมคะคุณผู้ชมคลิปนี้พอคุณหมอพูดแล้วก็แชร์ออกไป ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายค่ะแล้วเขาก็เห็นด้วยกับความเห็นของคุณหมอดิวโดยส่วนใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าหมอพูดตรงจุดมากแทนใจชาวบ้านที่อยู่แนวชายแดนเลยนี่นะคะแล้วก็ต่างเข้าใจทหารแนวหน้าเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ